การที่เราจะตีไข่ โดยที่เราไม่ใช้ช้อนและส้อม เราจะตีแบบไหน สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆมาทำที่ตีไข่นะคะ โดยไม่ใช้ช้อนและส้อมนะคะ เราจะใช้ขวดน้ำอัดลมขวดนี้เป็นที่ตีไข่นะคะ แทนช้อนแทนส้อมตีแบบนี้ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ หลังจากที่เราได้ขวดน้ำอัดลมมาแล้วนะคะ จะเป็นชนิดไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดค่ะเพื่อนๆ ตัดเอาแค่ประมาณขนาดนี้นะคะ ได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างก่อนค่ะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดกันค่ะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำด้ามจับกันค่ะ โดยใช้ตะเกียบนะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะรูบริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ โดยใช้หัวแร้งนะคะ ปิดฝาค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายใช่ไหมคะสำหรับที่ตีไข่ของเราเราไม่ต้องไปซื้อไปหาให้เปลืองเงินนะคะ สามารถทำจากวัสดุที่เราไม่ได้ใช้นะคะนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำไปตีไข่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองตีไข่กันค่ะ เป็นไงคะสุดยอดเลยค่ะสำหรับที่ตีไข่ของยายแมวไม่ต้องใช้ช้อนไม่ต้องใช้ส้อมนะคะใช้วัสดุเหลือใช้ที่อยู่ภายในบ้านของเรานำมาใช้ได้โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองไม่ต้องเสียเงินไปซื้อไปหานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะในการทำที่ตีไข่แทนช้อนแทนส้อมนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขวดพลาสติกก็สามารถทำที่ตีไข่ได้ค่ะ